อันดับที่ หนึ่ง การทำงานของ ซี พี ยู ซี พี ยู เปรียบเสมือนสมองของมนุษย์ที่คอยควบคุมและตรวจสอบการทำงาน ตัว ซี พี ยู จะทำงานด้วยขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง คำสั่งจากอุปกรณ์นำเข้าข้อมูล Input ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ โดยคำสั่งเหล่านี้จะถูกส่งมาเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก หรือที่เรียกว่า แรม และ แรม จะจัดเรียงคำสั่งตามลำดับความสำคัญ โดย แรม จะมีหน้าที่ป้อนคำสั่งต่างๆ ทีละคำสั่งให้กับ ซี พี ยู สอง เมื่อ ซี พี ยู ได้รับคำสั่งแล้ว ก็จะทำการประมวลผลทีละคำสั่งที่เข้ามาตามลำดับ เรียกว่าการถอดรหัสหรือ decode หลังจากการประมวลผลเสร็จ แล้วก็จะส่งผลลัพธ์ที่ประมวลผลเสร็จแล้วไปยัง แรม อีกครั้ง สาม แรม จะรับผลลัพธ์จาก ซี พี ยู ในรูปแบบคำสั่ง และไปแสดงผล หรือเรียกว่า execute หลังจากที่คำสั่งถูกทำจนเสร็จแล้ว แรม ก็จะส่งข้อมูลไปแจ้งกับ ซี พี ยู ว่าคำสั่งที่ส่งมาได้มีการปฏิบัติเรียบร้อยแล้ว